ไม้ริมแดนแล้วครับ เมื่อวานเลือจากเมื่อวานอยู่ประมาณ15-16 ต้น หมดแล้วครับ ตอนนี้ช้างดันไม่ได้ช้างชันไม่ได้ครับ ไม่อ่านครับตอนย่อยแล้วก็เอ็นมาฟัง ส่วนปามมาเกินครับกลัวชันไม่มาเดี๋ยว มาโยนกลับตีช้าง พลัดในป่าปามครับเอาเถอะเอาได้ดูได้ ต้องขึ้นผู้กับปลามกันดูครับเห็นไหมครับ ปีนแล้วครับ ปีนแล้วครับแล้วก็ ปีนขึ้นไป ประมาณ เกินครึ่งของ ลำต้นครับแล้วก็ผูกเชือก แล้วก็ให้ช้างไปยืนด้านบนแล้วก็ โขน แล้วก็ดึงครับกับช้างครับ ความเสี่ยงยากง่ายอันตรายแค่ไหนครับนี่ครับ การทำไม้ยางครับ ตกต้นไม้แล้วครับก็ มีมาแล้วครับ เพราะงั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับขึ้นบนเลยได้ไหม ตรงนั้นได้ไหมลงมัน บนเลยครั้ง ตำแรงไม่มา ดูปังบนดู หลุนมาอ่ะ หลุนมากัน ร้อยอ่ะเถิด ร้อยอ่ะเถิด ดูครับไปแล้วครับปีนแล้วครับปีน ปีน ปีนไปครับเราไปไม่รอดแล้วแก่แล้วไอเด็กปีน ตอนนี้อยู่บ้าน ก็เรียกว่าน้องเควสครับ เดี๋ยวพอไปโกอินเตอร์เข้าภูเก็ตเปิดปางช้างจะเปลี่ยนชื่อเป็นน้องเควินครับ ตอนนี้ชื่อเควสครับแต่ว่า พอไปอยู่ปางช้างเดี๋ยวสิ้นเดือนเปิดปางก็ ให้อินเตอร์นิดนึงก็เป็นน้องเควินครับไม่ใช่น้องเควสครับ น้องเควิน ปลูกอะไรเควิน <laughs> ไอ้ดีอยู่ในจับก่อนนะอย่าเต็มพลัดลง คอหักแกเอวังไงล่ะหักแกนู้นแกคนได้ว่าทราบที่วันที่แล้ว ล่างหักนู้ ผ่าตัดอยู่นู้ น้อง เอ็นดูแล้วเฮ้ย น้องเบา ฮะ ไป ป่วยดีนะ ไปตัวไปกันบอลลูไป เอ้ยเศษซ่านี่ครับว่างได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์งานสุจริตนี้ หมายถึงมุมนี้ครับเดี๋ยวนี้ป่าปามทางเป้ หัน45 องศา 65 องศาลงป่าปามทางเป้ เอ้ย แต่ขอนตุ้มนี่คือมันง่ายครับ เนี่ยครับ ไม้ริมแดน ยานมาเลยรูดลงมาเลยรูดกับเชียร์ลงมาเลย เซ็ตเครื่องแล้วครับ ตาลงมัดเซ็ตเครื่องแล้วครับ ย่านเชียร์มาแล้ววาย ลัดเห็นไหม <laughs> รูดเอ้ย นี่ครับสิ่งที่ไม่เคยเห็น นะครับอยากจะให้ FC เห็นครับให้ผู้ชมเห็นครับว่าการทำงานการเลี้ยงช้าง งานเกี่ยวกับช้างมันเป็นแบบไหนครับ นะครับซึ่งอาจจะ บางคนก็เคยเห็นมานะครับแต่ผมคิดว่า คนเหล่านั้นก็จำนวนน้อยครับ ผมพยายามจะถ่ายทอดนะครับให้ทุกคนได้เห็นครับบางคนก็บอกว่าถ้าช้างลากไม้ไม่ต้องไลฟ์สดไม่ต้องถ่ายทอดมาเห็นนะครับแต่ว่ามุมมองของหลายคนนะครับมันคือการทรมานการทารุณช้างครับพวกเราจำเป็นนะครับต้องเปิดนะครับ ต้องเปิดนะครับ อยู่ในมุมมืดไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันยิงถล่มไปเยอะครับนะครับ ช้างป่าเองก็ เวลาคึกขนองมา ก็ต้องใช้กำลังครับ เพื่อยึดความคลุมคลังของตัวเองครับ อ๋อดึงไว้ก้อนเดี๋ยวก้อน นะครับ ถ้ามาช้างเดินขึ้นเขาขึ้นเนินเหนื่อยไหมแต่ธรรมชาติของช้างป่าครับธรรมชาติจริงๆของช้างป่า เดินเป็นวันเป็นคืนครับเวลาอพยพครับเวลาอพยพย้ายถิ่นฐานนะครับคือช้างสัตว์ป่าเขาจะรู้นะครับว่าฤดูกาลนี้ช่วงนี้ช่วงเดือนนี้ประมาณนี้ แหล่งน้ำแหล่งหญ้าอยู่ประมาณไหนอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนครับเขาจะเดินข้ามเขาข้ามป่าไปเลยครับนะครับช้างบ้านก็เหมือนกันครับ ถ้าหลามอยู่กับถีอยู่เฉยๆระวังนะครับผมบอกให้ระวังนะครับอย่าคิดว่าเลี้ยงช้างให้สบายครับ ช้าง เราจะทำลายช้างทางอ้อมนะครับเพราะว่าช้างไม่ออกกำลังกาย แล้วก็ช้างกินอยู่ กินอยู่กับทีนะครับกินนอนแล้วก็ช้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะครับแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็จะมาขึ้นครับคนเช่นกันกับเหมือนคนกับสัตว์ก็เหมือนคนครับนะครับ คนเหมือนกันครับถ้าสะดวกสบายกินนอนกินนอนมีแต่จ่ายคนอื่นนะครับจ่ายคนอื่นมีลูกน้องมีบริวารเรียบร้อยแต่ว่าไม่รู้จักดูแลตัวเองนะครับกินแล้วก็นอนกินแล้วนอน ไขมันมันก็จะเกิดขึ้นมากับกล้ามเนื้อมันก็จะหายไปนะครับการลงพุงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกระดูกข้ออ่อน เหมือนกันครับช้างก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นการทรมานนะครับอย่ามองว่าช้างพวกเราเป็นการทรมานเพราะว่าพวกเราเลี้ยงดูพิจารณาเป็นอย่างดีครับนะครับเนี่ยครับปล่อยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับช้างก็มีนะครับมีมากนะครับแต่ว่าพวกเรา ถ้าบอกตรงว่าระมัดระวังอย่างยิ่งครับแล้วก็พินิจพิจารณาไตร่ตรองแล้วว่าแต่ละไม้แต่ละต้นกี่กิโลนะครับแต่ละเที่ยวกี่กิโล ลากขึ้นหรือลากลงผ่าขึ้นหรือผ่าลงครับช้างนักหรือเปล่าครับพอกำลังหรือเปล่าครับนะครับนักเกินไปก็ต้องปลดครับนะครับไม้5 ตอน 6 ตอนถ้านักเกินก็คือต้องปลดเหลือ3เหลือ2นะครับ แล้วก็ค่อยไปเอารอบต่อไปครับถ้ารู้ว่าช้างเหนื่อยเกินแล้วนะครับร้อนเกินแล้วก็ต้องปล่อยให้เล่นน้ำครับประมาณสัก20 นาทีแล้วก็ค่อยขึ้นมาเอาต่อให้หายเหนื่อยครับเหมือนคนเหมือนกันครับ เพราะว่าควาน เจ้าของก็เดินไปกับช้างครับ ถ้าเจ้าของเหนื่อยช้างก็เหนื่อยครับต้องหยุดกันครับนะครับทำงานนะครับ ให้สนุกให้เพลิดเพลินแล้วก็ ให้มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ทารุณช้างเราไม่ได้ใช้แรงงานสัตว์จนเกินไปครับนะครับ นะครับ นะครับ นะครับช้างโชคดีขนาดไหนครับนะเป็นสัตว์ที่โชคดีขนาดไหนมนุษย์เป็นบุญอันประเสริฐขนาดไหนที่เกิดมาครับที่ไม่ได้เกิดมาเป็นไก่เป็นหมูเป็นสัตว์ที่ว่าเกิดมาเพื่อ ถวายเนื้อครับเดี๋ยวเอา เพื่อถวายเนื้อครับเกิดมาอย่างเช่นไก่ฟาร์มครับเกิดมาแตกมา45วันก็ อายุไข่หมดสิ้นแล้วครับ เพราะว่าต้องเป็นอาหารของมนุษย์ครับต้องเป็นอาหารของสัตว์ อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นจระเข้พวกนี้ครับนะครับ เพราะงั้น ผมพยายามให้ทุกคนเข้าใจครับว่าช้างระหว่างช้างบ้านกับช้างป่ามันแตกต่างกันกับวิถีชีวิตการใช้ครับการใช้งานครับ เพราะงั้นช้างปลายเหมือนกันครับถ้าผู้อยู่กับถีไม่ได้ออกกำลังกายเลยช้างมันจะตกมันบ่อยครับแล้วก็จะคลุมคลังบ่อยครับเกิดอันตรายระวังยากครับเพราะงั้นการทำงานของช้างแบบนี้ลักษณะนี้การนำเอามาทำงานเอามาใช้งานเนี่ย ก็จะ ทำให้ช้างโล่ง สบายอกสบายใจสบายตัวครับแล้วก็ตกมันก็คือ ไม่ปวดขมับไม่อึดอัดตัวจนมากเกินไปครับแล้วก็ไม่หงุดหงิดจนมากเกินไปครับนะครับแล้วก็ระยะการตกมันก็ในเวลาในการตกมันก็ ไม่นานครับจากสมมติ5 เดือนก็เหลือประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนครับนะครับ เพราะว่าเขาได้ใช้กำลังพอเขาได้ขับเหงื่อเขาได้ ขับของเสียออกจากร่างกายเหมือนคนนะครับนะครับ นะครับ ปลายไมโอครับดึงแล้วครับเดี๋ยวดึงแล้วครับ บากหน้าแล้วครับ บากหน้าแล้วครับ ตอนนี้บากหลังแล้วครับ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้ว ลงแล้วครับ ลงแล้ว ดูครับ เห็นไหมครับ ครับ ไม้ก็จะ เขาเรียกว่าบากหน้า ก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ไม่เกินครึ่ง บากหน้าเสร็จก็บากหลังครับ พอบากหลังปุ๊บเนี่ย ได้จังหวะก็คือให้ช้างเดินไปเรื่อยๆ ครับ ไม่ได้ลาก ไม่ใช่ดึงทางต้นครับ ดึงทางต้นไม้ไม่ลง ช้างพาไม่ได้ครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ คือช้างแค่ใช้พละกำลังแค่ 40 30 40% นะครับ ไม่เกิน 50 ครับ แล้วก็พาไม้ พาเดินอย่างสบายครับ ครับ ถ้าเกิดว่าดึงไม่ไปนะครับ ดึงไม่ไป ไม้ตีจากหลัง ไม้จังหวะที่ว่าลงแล้วก็คือน้ำหนักมากนะครับ ก็จะพาช้างลอยได้นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย ความเข้าใจต้องอย่างยิ่งครับ ใช่อะ ดึงไหน ดึงไปเลยใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมดึง เอา ดึงลงแล้วก็เอาไม้ออกเลยครับ พลายประเสริฐ ได้ ได้ ว่าได้ ไปกราบอามก็แล้วตา ถอยขวามือเอ็ม อ๋อ จางนั้น เอาออกไปเลยครับ ไม้ครับ ลงที่ต้นก็ออกไปเลยครับ เพราะว่าจะไม่ได้กีดขวางครับ ทำง่ายครับ ขวามือเอ็ม ขวามือเอ็ม มือเอ็ม มือเอ็ม ขวามือเอ็ม มือเอ็ม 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 ไป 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 ออกไปเลย ไป ขวามือเอ็ม ช้างนิสัยดีไม่ดีครับ ดูครับ ไม่ได้เหมือนกันทุกเชือกนะครับ อยู่แค่ความเข้าใจนะครับ อยู่แค่การเลี้ยงการพาครับ จะเลี้ยงให้ดุให้ด้นก็ได้ครับ แต่ว่าบอกแล้วช่วงนี้หมดยุคช้างด้นแล้วครับ ยุคสมัยนี้ครับ อันตรายครับ ความดุร้ายลดลงครับ ถ้าเกิดความดุร้ายกับเราเกิดขึ้น ต้องดัด ต้องตี ต้องทุบครับ มานี่ มา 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 ได้แล้ว ไม่จับกิ่งเหรอ จับกิ่งก่อน ขวาเอ็ม เอ็ม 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 พายขวา อุ้ย พายขวาเชิง อุ้ย ขวาเชิง อุ้ย ขวาเชิง อุ้ย อุ้ย เชิง อุ้ย เชิง อุ้ย เชิง อุ้ย ไป ไปแล้ว มันไป ไปพักกันแล้ว ไป เสียวันแล้ว ไปบ้านพี่บ่าวมั่ง ไปบ้านตามั่ง อย่าอย่างปลาหนู อุ้ย มาริโอน่าจะขึ้นถ้ำวัวครับ ซ้ายไหมมุ้ย ประเสริฐน่าจะไปบางเหรียง ไปบ้านเจ้าจัด พี่บ่าวครับ พี่กุ้ง พักกันโน้ตเสียวันลาววันกัน ลงกับวัดถ้ำลาว ปลายถ้ำลาว ซ้ายมุ้ย มาตาแดด ซ้ายอุ้ย มันยืนเฉย ซ้ายไหมมุ้ย ไป ซ้าย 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 ซ้ายมาอุ้ย ซ้ายมาอุ้ย ไอ้แควดพูด ไอ้แควด พูดดิ พูดดิ ซ้ายไหมมุ้ย กี้ดีกี้ดีเยี่ยวมาพอทำงานทำการตึง อุ้ย ว้า อุ้ย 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 พูด พูดดิ โอ้ย อิ่มแรงขึ้นไม่รอดแล้วเรา เอ้ย เอากี่แต่ว่าด้านเจ็บโบ เอา ไอ้ต้นก็อยู่ไม่นิ่งเลยเรียกจะปูใส่ดองกันทีว่า โอ้ย ถอยตัวถอย ได้เลยวัด เรียกวัดลูกก็บ้องชัดแล้วอ๋อ ก่อนแกล้งทำเร็วว่าแล้วเด็ก15 16 ปีไรวะสู้ลุงมัดไม่ได้แล้วลุงมัดออกทริปเรือแล้ว นุ่งไปเครื่องบ่ายบาย ได้แล้วพูดเลย เดี๋ยวดับเดี๋ยวปีที่รีต้องโอ้ หมอประสบการณ์ครับ
ถอย ว่าถอยหลังถอย ถอยหลังถอย
ดึงกันแล้วพี่ มันยื่นไม่ได้นะ มันยื่นไม่ได้จางมันอยู่ต่ำแบบนี้พื้นที่มัน มาดันอยู่บนดันอยู่ยืนบนได้ไหม ยื่นแค่นู้นข้างหน้าดัน ลงนี่เลย
ไม่ต้องดัน
<laughs> ดันลงป่าปั๊มเลย <laughs> พอก่อนดันรัดต่ำรัดจากนี้ตอนนี้ต่างถึงรับบานเลย <laughs> พี่เรามาถึงเหยียดแม่พวกนี้ กำไรหมดเลยกำไรหมดเลย ไปอีกไป มาไอติดแล้วมันไปดันว่าป้า พอดันแล้วรองแล้วคราง มาไอติดกับแพ้เลย ไปดันทำบายไรอ่ะ ตันเลือตอนนี้
โอ้
ไอ้โต้เดินพอยี่ขึ้น
เอาตัวเอา
<laughs> ไปแล้วพี่ต้มก่อนตอน <laughs> ฮะ
เอาตัวเอา
ตายโตตายไปไหนอะ นกกันใหญ่โตวัน ไม่คงไม่ไปอะแควด พอกูเปิดไอ้นู้นต้อยไอ้นี่ยุดพอยิงไอ้นู้นไอ้พอนี้ไปไอ้นู้นไปกันคลาดไม้ไม้ไปต้ม คลาดไม้หน่อยหน่อย เปียบเปียบไม่ชินที ไปยิงไปปลดมากัน
ไอ้ติดตุ๊ดอันก็ได้นี่
ได้มาไปเนี่ยมาไป
สองอันดู
นี่มาไป ตีนเปล่าเกลืออย่าใช้เมืองควดมันบาดอะไรแม่เลือดกระลุยแล้ว
ถอยมาถอยไปหน่อย
มึงเดินไปตรงนั้นเมืองควดต่างเพ จะปั้วยังไงแกวนนี้กับเกวินนี่ หลุดทิศอาจารย์เลี่ยมไหมนี่นะเสียงว่าอะไรก่อน แต่งจางอาจารย์เลี่ยมเราหมดมาโมยบอกกุ้ยหยิกไปไม่มาไม่อ่านนอนบ้านเลย จังว่าไม่เดินจังว่าแทงเป็นรอยก็ไม่เดินจังว่าไอ้ยายอันจังว่า ผมบอกมึงอย่ามาแลกวันนี้ไปไกลๆตีนกูไปกูตบอ่อนไม่มาเลยไม่เข้าไม่อ่านนอนบ้านเลย แทงจางอาจารย์ที่ได้ไม่ไหว ชาร์จวิน ไอ้แควน เคยแทงจางอาจารย์เลี้ยมมา มึงเนี่ยว่ามึงบน มึงบาปตายโอ้ไงมึงไปทำตัวทำ เมเท้าทำยาย ทำยากูบอกไอ้ ไม่เดินกัน เป่าหูจูงหูลูบไปอุ้มไปก็ได้ก่อนแก่นี่ เว้นกำตายโอ้ไงมึงงั้น ไปยิกไปเลยไป ไปปลดมากัน นุ่งไปได้แล้วโต้ โอ้ ไปไปโต้ไปไปไปเก็บดึงให้มัดไป ได้รับ บ้านไปอยู่ตามหัวเอาควันกินหญ้าอิ่มที
อยู่ตำกัวแล้ว
อยู่ตามหัวเอาควันไอ้เทิดน่าจะลงบางเรื่องลำป่าปามจะจัด แยก ยาอยู่ในไปนั่นพี่น้องอยู่ในไปนั่น ไอ้นี่ก็ดึงอันนี้ ดึงเพียแก ได้ตามถูกช่องเที่ยวได้6 โล ไม่ต้อง จ้างทริปรออยู่แล้วประหยัดน้ำมันประหยัด ค่าใช้จ่ายกัน
ก็ตอนแย่สองเต็มทุกสองเที่ยววันใจตกได้อะทีนี้ตกได้อะ
ถูกตัวไหน
ดึงไว้นี่ท่านตกได้แล้ว
ถูกได้เลยถูกช่องเที่ยวเดี๋ยว
ผมขึ้นมาคูณ6 โลวางแล้ว
10 โลใช่ไหมเออจ่ายถูกช่องเที่ยว เดี๋ยวเดินกันตีโต้ โอ้ย บักโตโตนี่ เนี่ยรถไถมาจอดได้เลยเดี๋ยว รถไถมาจอดป่าป้ามันถึงเราลาไปทางนี้เลย นะได้ไหมลูกวะ เวลาขึ้นบนเป็นผ่านน้ำมันตายนี่ไม่ไหว น้ำมันพังไง บ้านนั้นนะบ้านพังเลย
พังไม่พื้บ้านนั้น
ไม่พื้ใช่ไหม ไม่พื้ก็ไม่พื้เอาลาพนันเอาขนาดเอา
ไม่พื้บ้านนั้น
ได้แล้วแต่เขาเราได้ไป เอ้ยปามนี่ก็
ตายจอดที่นั่นเราได้
น้อยเกวดปลดไปแล้วไม่หมายตอนเดียวปลดเป็นชั่วโมงโอ้ย ลำบากจริงรถที่อาจารย์เลี่ยมนี่ อีกมาเลย ไปไปไป มาลงมัดมาแล้วต่อยล่างกันลงมัดลงมัดแต่งออกก่อนลงมัด มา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 ครูประเสริฐมา ไปไปพูดไปติดตอนกันนะไปไม่เนี่ยเลย พูดแต่ตัวนี้แต่ว่า พูดไม่ได้ ติดรองนี่ ทีนี้เราลงมัน ข้างบนนู้นจันได้มั้ย
ได้ตอนนั้นจะได้เว้ย
บนนู้นจะได้ไปไหม สเตวันจันได้ไหม
ฮะ
ตรงนี้จันได้ไหม
จะได้
จันตายนี่ยืนตายนี่
จะได้
สายมา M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  กลัวเลยเกต กลัวเลย มานี่มาจ้านี่มาจ้านี่มา จะนั่งตัวเล็กไม่ใช่ มาเมื่อ ตายมามาจันมามาจันมา มานี่มามามา อะไรกว้ามาจันเลย ไปกว้า มาอุ้ยมาอุ้ย ได้มาได้ใช่ไหม โอ้ย เจออุ้ย เจออุ้ยเจอไปกว้าเชิง อุ้ย เอา เอ็นะเอ็นแรงนี่ ได้หรือมัน ได้แน่หรือมัน เอาลงเลยเอา เดี๋ยว บอลบอลบอล มาบอล โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้บอลบอล บอลบอลบอล บอลบอลไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ ชุดเบอร์เลยชุดเบอร์เลย ไอ้ เอา ใช่เอา ไปไหนกัน ไปไหนมา จันไปไหม พลันในปังอ่ะเนอะ พลันในปังอ่ะ ก่อนเลยเอา ได้ ก่อนแล้ว ติดปางอันไม่พลัดในตึงยอดปลาเหมาตา ก่อนเลยกันนั่น ไอ้ก้าเลยลงมัน ไม่กล้าเตียงมัน กล้าเลยมา กล้าเลยมา ฮะ จะไหนไร จะไหนไรตอนนั้น ลาขึ้นได้ไหม ลาคน ไอ้น้อยอ่ะ ไอ้ไรแกมันมัดกู ตอนไหนอ่ะ
เอาเกลือดึง
ฉันไม่น้อยอ่ะ
ตอนนี้ได้ไหมตอนนี้ฉันได้ไหมตอนนี้เสมอไหมโคนอ่ะ ตอนนี้ฉันได้ฉันนี่ ฉันไม่ก่อนฉันไม่ได้ดึง แวดยางขึ้นก่อนไว้ฉันก่อน
อ๋อ มากันนะ โอเคครับเดี๋ยวฉันไม้ก่อนครับสวัสดีครับ